คนเป็นเพื่อนกันขอยืมเงิน 20 เนี่ยปกติถ้าให้ก็ไม่เป็นไร
อืม ใช่
แต่เหตุการณ์นี้สะเทือนใจจริงๆค่ะขอเพื่อนรัก 20 บาทไม่ให้แทงจนตายเลยค่ะ
อืม
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นต่อไปนี้นะคะคือกู้ภัยชลบุรีเขาพยายามทำ CPR ยื้อชีวิตนายนิรันดร์แจ่มแจ้งอายุ 43 ปีหลังจากที่ถูกแทงเข้าที่ไหปลาร้าสาด้านซ้ายอะค่ะ อาการสาหัสแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะในระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะจุดเกิดเหตุคือบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลบางทรายอำเภอเมืองชลบุรียังพบร่องรอยการต่อสู้อยู่เลยนะคะจานชามกระจัดกระจายค่ะ แล้วกลางบ้านก็มีกองเลือดอยู่ด้วย ซึ่งเป็นบ้านของนางรัตนาชัยหวดอายุ 46 ปี เป็นลูกพี่ลูกน้องของนายนิรันดร์ผู้ตายพบร่องรอยการต่อสู้แล้วก็กองเลือดหยดอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ นางรัตนายังอยู่ในการตกใจตัวสั่นงันงกเลยนะคะมามีคนตายคนก่อเหตุก็คือนายสราวุธหรือว่านายทองเลขาวิจิตรอายุ 45 ปีซึ่งเป็นเพื่อนรักของผู้ตายก่อนเกิดเหตุเขาเข้ามาขอเงิน 20 บาท คุณรัตนาบอกว่าแต่น้องชายตัวเองไม่ให้เลยทำให้นายทองไม่พอใจจนเกิดการชกต่อยกัน
อืม
หลังจากนั้นนายทองชักมีดที่ตัวเองพกติดตัวมาค่ะแทงน้องไป1 ครั้งแล้วก็วิ่งหลบหนีไปตัวเองเลยรีบโทรตามกู้ภัยให้มาช่วยแต่ช่วยไม่ทันค่ะ ไม่ถึง1 ชั่วโมงตำรวจตามไปจับตัวนายทองได้ที่บริเวณตลาดใหม่ตำบลมะขามยงห่างจากจุดเกิดเหตุ5 กิโลเมตรในสภาพคือคล้ายคนเมายาเลยค่ะ โดยเจ้าตัวสารภาพนะคะว่าโมโหที่ขอเงิน20 บาทแต่เพื่อนไม่ให้
ครับ
แล้วก็ยังชอบด่าชอบเอาเรื่องส่วนตัวไปเล่าให้คนอื่นฟังแบบเสียหายหาย จังหวะต่อยกันตัวเองก็ยอมรับว่าสู้ไม่ได้ก็เลยชักมีดแทงไป1 ครั้งแล้ววิ่งหนีไม่คิดว่าเพื่อนจะตาย
อืม
ก็คาดว่าน่าจะเป็นผลจากฤทธิ์ยาด้วยนะคะ
ครับ
ตำรวจคุมตัวในทองไปดำเนินคดีค่ะโดนข้อหาหนักนะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาส่วนเรื่องของยาเสพติดเดี๋ยวต้องไปตรวจปัสสาวะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เนี่ยบางทีเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันเรื่องเล็กน้อยนี่โอ้โหทะเลาะกันง่ายนะแล้วก็ฆ่ากันง่ายมากเลยนะครับคุณผู้ชม